สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะนยูขออภัยมือโปรหัดตกวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินอะไรวะ
สุกี้โบราณ
สุกี้โบราณคือลงสถานีรถไฟมาปุ๊บเนี่ยจากตรงเนี้ยเดินไปถึงไหม
ถึง
เดินไปถึงเลย
นิดเดียวนิดเดียว
สุกี้โบราณนี่คืออะไรวะไป มันเป็นไงมันสุกี้เก่าหรือไง
<laughs> ประมาณนั้นมั้ง
เดี๋ยวลอง
ต้องไปถามเจ้าของร้าน
โอเคฮะเดี๋ยววันนี้ผมพาไปกินสุกี้โบราณมีอะไรบ้าง
ปลากระพงปลากระพงชุดปลากระพงชุดหมูชุดรวม
เฮ้ยทำไมเรารู้ข้อมูลเราเยอะจังอะตากล้อง
ทำกันบ้านมา
โอเคจะบอกว่าพิธีกรไม่ได้ทำ
ใช่
<laughs> ไปครับเดี๋ยวเดินตามผมมา สุกี้โบราณกับสุกี้ธรรมดาแตกต่างกันยังไง
ไม่รู้แต่ทำแต่นี่เขาทำน้ำจิ้มเป็นโบราณเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้
อ๋อ เดี๋ยวดูด้วยนะฮะร้องเพลงชาติไทยจบไหมถามจริง
เราไม่จบ
เอาชิบหายแล้ว โอเคฮะตอนนี้ก็อาหารครบแล้ว ได้ข่าวมาว่าคือที่เนี่ยนะเขารีโนเวทใหม่ใช่ไหมตากล้องปกติเขามีอยู่แล้ว
ใช่
แต่คนส่วนใหญ่อะไม่รู้ว่าที่นี่มีวันนี้เราก็เลยมาเพราะว่ามันอร่อยมากสุกี้โบราณนะผมมากินบ่อยร้านเนี่ยนะคะนี่นะครับมันก็จะมีแบบเป็นอะไรเป็นชุดนะมีหมูรวมเนี่ย250ชุดปลากระพง320 บาทดูเขาให้ปลากระพงทั้งตัวเลยนะเนี่ย320เนี่ยอย่างเยอะนะฮะแล้วก็มีชุดรวมทะเล350ไม่แพงนี่มีหม้อให้นะครับก็เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของร้านกัน อันนี้นะครับเป็นเจ้าของร้านนี่ นะครับเจ้าของร้านคืออย่างนี้ที่ต้องเอารูปมาเนี่ยเพราะว่าเจ้าของร้านไม่ค่อยอยู่ ส่วนใหญ่เขาจะบริหารงานแบบออนไลน์ดูกล้องวงจรปิดเอาอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่คุณภาพของเนี่ยบอกเลยว่าสดสะอาดแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะใช่ไหมไม่แพงไม่แพงเลยไม่แพงเลยมันก็จะมีสั่งเพิ่มได้
ใช่ อ่ะ
สั่งเพิ่มได้ด้วยนี่ไงหมูหมักเสี่ยงจี้คือถ้าสมมติกินอะไรในเนี้ยอร่อย แล้วอยากจะสั่งต่างหากมี โอเค อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไปเอามาผิดอันนี้เจ้าของร้านชัยมิตรนะฮะพร้อมครอบครัวเลยนี่น่ารักมากชัยมิตรอยู่ตรงข้ามกันถามว่าทำไมต้องเอาชัยมิตรมาด้วยเขาเป็นอะไรเป็นพี่น้องกัน อันนี้พี่อันนี้น้องชาย อันนั้นพี่สาวนี่ กับลูกชายของเขาใช่ป่าวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้กูก้าอันนี้เป็นลูกของชัยมิตรอีกทีนึงงงกันไปหมดกูเป็นคนในครอบครัวกูยังงงเลยเดี๋ยวมาชิมอาหารกันดีกว่านะจานนี้เท่าไหร่นะนี่หมูรวมนี่จะมีเส้นจี้ด้วย
หมูรวม250
250 บาทอันนี้อะไรรวมทะเล
รวมทะเล350
350ดูกุ้ง3 4 5อุ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็อันนี้ชุดปลากระพงนะ320ไม่แพง นี่เดี๋ยววันนี้ผมจะมากินทุกอย่างถ้าผมกินแล้วเหลือผมต้องพูดตรงๆว่าผมจะขอกลับบ้าน ผมจะขอกลับบ้านเป็นค่าโฆษณาในวันนี้เลยผมพูดแค่นั้นแหละเจ้าของร้านไม่อยู่ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอาหารวัตถุดิบจะสดแค่ไหนจะอร่อยแค่ไหนแล้วน้ำจิ้มมีไหมเนี่ย
เออน้ำจิ้มล่ะมีดิ
เนี่ย มีไหม
มี
มีแต่ไม่พร้อมเพราะว่าเจ้าของร้านไม่อยู่ในนี้ต้องติงเลยนะฮะอาหารอร่อยแน่นอนไปอันนี้น้ำซุปอะไรเนี่ย
ไม่รู้กระดูกอะไรไม่แน่ใจอ่ะมันมีกระดูก
เมื่อกี้เห็นถ้ากระดูกหมูเนี่ยจมูกมันจะสั้นแต่เมื่อกี้
แต่มันยาวนะ
กูว่าถึงว่าตั้งแต่ร้านนี้มาเปิดนะครับหมาแถวสถานีรถไฟไม่ค่อยมีนะฮะเขาเล่นกันมาเยอะแล้วน้ำซุปกระโหลกหมาเขาเล่นกันมาเยอะแล้วแต่ไม่เป็นเราเล่นซ้ำโอเค เดี๋ยวมากินกันเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน สิ่งที่ทำให้เป็นสุกี้โบราณคือน้ำจิ้มใช่ไหมตกลงแล้วเนี่ย
ใช่
ตากล้องไป research มายัง
ใช่น้ำจิ้มใส่เต้าหู้ยี้
แค่นั้นจะเป็นสุกี้โบราณเลยถ้าตัดเต้าหู้ยี้ออกไปก็คือจะเป็นแบบใหม่
แค่นั้นเลย สุกี้เฉย
มึง research มาจริงไหมเนี่ย ระหว่างรอ น้ำสุกี้เดือดนะฮะ มาต่อกันด้วยที่เรื่องชัยมิตรนะฮะอันนี้เจ้าของร้านนะ ไม่ใช่ป้าเจี๊ยบนะป้าเจี๊ยบอันนั้นเป็นผู้ดูแลนี่เจ้าของร้านจะไม่ค่อยเห็นแล้วฮะสั่งงานบริหารงานผ่านทางออนไลน์เหมือนกันนะฮะสองคนนี้ก็จะไม่ค่อยอยู่ร้านเท่าไหร่ชัยมิตรนะฮะต่อเรื่องชัยมิตรนะฮะนี่ ตรงข้ามกับร้านนี้เลย
ๆอืม
นะตรงข้ามกันเลยนะ ขายเนื้อพรีเมียมเนื้อวัวนะวากิวเนื้อพรีเมียมทุกอย่างเลยนะมีหมดถ้ามีตังเข้าไปกำตังเข้าไปกินแบบ à la carte นะครับแพง แต่อร่อยคือ à la carte ไงแล้วมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเอ้ยมันไม่ได้มีแบบพรีเมียมอย่างเดียวอันนี้สำหรับหรูๆเลยนะฮะมันจะมีแบบบุฟเฟ่บุฟเฟ่นี่รู้สึกว่าจะเท่าไหร่นะ
300นิดๆอ่ะใช่ไหม
300 นิดๆ300นิดๆนี่รวมเนื้อด้วยแล้วนะแล้วก็ไม่ใช่300นิดรวมเนื้อปะวะ
ไม่ใช่ สามไอหมูว่า200หรือ300ต้นๆไม่รู้แต่เนื้อ400
อ๋อเนื้อ400 400ก็ไม่แพงหรอกเพราะว่าเขาให้เนื้อดี ร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อยเดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งเพจร้านไว้ให้ตรงข้ามกับร้านนี้เลยนะถ้าสมมุติมีแขกผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยทางร้านเขาเป็นแบบที่ดูดอากาศอะนะแล้วก็คือเป็นห้องแอร์ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะไม่เหนียวตัวนะ
หัวไม่เหม็น
หัวไม่เหม็นได้อะคือสระผมไปสระใดไปเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปนอนได้เลยร้านเขาสะอาดแต่ตอนนี้เข้าไม่ได้นะ ติดโควิดอยู่ เดี๋ยวเอาใส่ถุงกลับบ้านด้วยเนี่ยมีตั้งเยอะเนี่ย เมื่อกี้กินไม่หมดหรอกถ่ายขำๆไป กลับบ้านด้วยนะ
จ้ะ
จ้ะ มีค่ามาถ่ายวันนี้ไหมเขาได้ให้ตังค์ไว้ไหม มีป่ะ ขอให้กินฟรีอย่างเดียว